นุ่นลุยทำธุรกิจบ้านพักเกาะล้าน ต๊อดเลือกคู่ชีวิตไม่ผิดจริงๆ เป็นผู้หญิงที่ขยันในเรื่องของการหาเงินสำหรับนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี เธอคนนี้มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานเลยล่ะค่ะ และมีผลงานละครอย่างอื่นให้ติดตามกันเยอะมาก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือความสวยในตัวเธอนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ เวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลย สวยโกงอายุมาก อย่างที่ทราบกันดีว่า เธอได้สามีนักธุรกิจต๊อดปิติทายาทสิงห์นั่นเอง ทางด้านของสามีก็มีธุรกิจมากมายให้ดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร หรือในเรื่องของเครื่องดื่ม ตัวของเธอเองก็มีธุรกิจเยอะมาก ไม่ต่ำกว่า 10 อย่าง เพราะเป็นคนที่มีหัวคิดดี และชอบในเรื่องของการหาเงิน ล่าสุดนี้เจ้าตัวได้เปิดเผยเอาไว้ว่า เตรียมลุยทำธุรกิจบ้านพักที่เกาะล้าน ซึ่งเธอเคยไปเที่ยวกับเพื่อน และมองเห็นทำเลที่ดี คิดว่าจะสร้างบ้านพักที่เกาะล้านในเร็วๆนี้ให้ผู้คนได้อาศัยกัน เป็นคู่สามีภรรยาที่เลือกกันมาได้ถูกต้อง และเหมาะสมที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะต่างคนต่างขยันในเรื่องของการหาเงินจริงๆ